สวัสดีครับ วันนี้ เป็นวันที่ 4 นะครับ วันที่ 4 หลังจากที่ยัดเมล็ดลงไปในฟองน้ำนะครับ ตอนนี้ก็มีโผล่ขึ้นมาแล้วนะครับ โผล่ขึ้นมาแล้วเป็นใบคู่นะครับ ผมชอบวิธีการนี้นะครับ เรียกว่า หลายคนตั้งชื่อให้มันคือวิธีการปัก เมล็ดสดนะครับ ปักสดปักสด ก็ตอนนี้ก็ เกิด อย่างสนุกสนานนะครับ ลักษณะการ ปลูกแบบนี้ครับ เมล็ดก็จะเอียงนิดหนึ่งนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ เป็นเพราะผมยัดไม่ทันนะ น่าจะยัดลงน้ำไม่ทันนะครับ ดูรากทะลุออกมาแล้วนะครับ อันนี้4 วันนะครับ รอยน้ำเปล่านะครับ มีรากทะลุออกมาแล้วนะครับ ก็ถือว่าเร็วกว่านะครับ เร็วกว่าผมเพาะ ในแก้วนะครับ เพาะในแก้วแล้วก็เอามายัดลงโฟมนะครับ นี่คือตัวนั้นนะครับ ตัวที่พูดถึงนะครับ อาจจะเป็นเพราะ <coughs> สภาพอากาศด้วยก็ไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ยังไม่ทะลุนะครับ ยังไม่มีทะลุ อาจจะเป็นเพราะสายพันธุ์ด้วยนะครับ แต่ก็ ใช้ได้ดีนะครับ ใช้ได้ดี ถือว่าเป็น อีกกรรมวิธี การเพาะที่ ผ่านเลยนะครับ ประมาณนี้เลย ในส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้ก็ อันนี้ก็เพาะผักบุ้งนะครับ เพาะผักบุ้ง เพิ่งทำได้1 วันนะครับ ก็ยังไม่เกิดนะครับ เมล็ดนะครับ เมล็ดยังแข็งอยู่นะครับ ไม่ได้แช่น้ำนะครับ อันนี้ก็จะปลูกไฮโดรเหมือนกันนะครับ ส่วนทางนี้นะครับ กล่องอนุบาลนะครับ กล่องอนุบาล วันนี้ผมลองเอา ต้นกล้าลงมาเทสดูนะครับ ต้นกล้าลองมาเทสแดดดูนะครับ ว่ามันจะสู้แดดได้ไหมนะครับ มันไหวเว้ย นะครับ แดดวันนี้ค่อนข้างร้อนนะครับ ตอนนี้บ่าย 3ประมาณ 45 นาทีนะครับ บ่าย 3:45 แดดค่อนข้างร้อนเลยนะครับ ผมมาลงตั้งแต่ตอนประมาณ 10 โมงนะครับ ตอนแดดแก่ๆเลยแหละนะครับ ทดสอบดู น้ำยังไม่มีปุ๋ยนะครับ น้ำยังไม่มีปุ๋ยก็จะใส่ตอน หลัง 4 โมงนะครับ หลัง 4 โมงก็จะทำการเอาต้นกล้านะครับ มาลงนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ก็ รอเวลานะครับ ให้แดดร่มลมตกนิดนึงนะครับ ต้นนี้โดนเอามาทรมานนะครับต้นนี้นะครับ ก็เทสดูนะครับ ก็รู้สึกว่าใบจะเฉาอยู่นะครับ แต่ฟื้นกลับมาแล้วนะครับ มาดูรอบแรกนี่เหี่ยวนะครับ ก็ได้อยู่นะครับ ก้นถ้วยประมาณ2ข้อมือผมนะครับ ผมก็ ลองแหย่ดูมันโดนน้ำไหมนะครับ ก็โอเคนะครับ โดนอยู่นะครับ ถือว่าใช้ได้ คอยติดตามอัปเดตกันต่อไปนะครับสวัสดีครับผม